อืม อืม หอมแดงก็อื้อหือ อืม อืม เนาะ อืม ผักงามงามเจ้า ผักหอมทวนผักปะมิ้นนะเจ้าเนาะ อืมสุดยอด ลำ อืม ขยะเจ้าขยะมาหลายวันละ อันนี้ก็เลยเนี่ยเจ้า อืม อืม หอมแดงก็อื้อหือ อร่อย ได้หยังกินกันเนี่ยเจ้า กินข้าวด้วยกันมา ฝนตกก็ เนี่ยอยู่ใครอยู่เจียงไฮ้นะเจ้าอำเภอเทิงเนี่ย ฝนตกเจ้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพายุเข้าเจ้า โอ้แต่คืนลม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 นะตึงฟ้าตึงลมน่ากลัวขนาด ตกอากาศเย็นเจ้า แต่ว่าจมฮ้อนนะเจ้าเนาะพอปะเนี่ยใส่ผ้าอุ่นเจ้าใส่ชุดอุ่นเรียบร้อย อากาศเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เจ้าจะอีบ่ไหวนะที่เป็นหวัดนะเจ้าออกไปตั้งนอกได้เลย เย็นเย็นเจ้าลมบึ้งบึ้งบึ้งเจ้า บ่ฮู้จักมาวันมาคืนมาเจ้าเดียวนี่นะโอ้ซึมลืมไปตะกันหมดละเจ้าคึมคลือไปตะกันหมดนะบ่เดียวนะฝนตกเจ้า เนี่ยลมบ่เดียวนี่ก็ตกอยู่เจ้าปล่อยๆอืม อืมเนาะ เลย มะเขือหมื่นเจ้า น้ำน้ำ แต่ว่าไปกาดเนี่ยเจ้า ซื้อผักมาหลายเลย วันนี้เป็นใครกันเลยมาลวกกับเจ้า อืมเนาะ อืม อืม มันรักที่นกเจ้า อืมกินไปเลยอืมทางล่าเจ้า เป็นแม่เลยลวกเยอะซะใจเลย ผักอยู่ต่างกินเจ้าบ้านนอกนะ บอกแบงเลย ห้าบาท อืม มัดห้าบาทสิบบาทก็ ไม่ต้องกิน น้ำก่อน งามงามเจ้า ผักหอมรวนนะเจ้า ผักเปปเปอร์มินต์นะเจ้าภาษากลางเป็นห้องพักอย่างไรพี่ใครกับห้องจักมาเป็นห้องพักอะไรอย่าง เอาไปใช้เครื่องดื่ม อิตาเลียนโซดานะเจ้าหอมหอม อืมหอมเลย อืม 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 เอาแล้วเดี๋ยวเจ้า จ้าก็เย็นเย็น แต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อน เอาไปเลยกินหอมแดง หูดังโล่งลึ่งเลยอ่ะ อืม ยอด มา งามจังงามว่าพัก มะม่วงสุกเจ้ากินด้วยกันเจ้า อืม มาขนาดนี้ บายเกิดขนาดนี้เจ้าเนาะ บ้านเฮา ผลไม้ออกทุกฤดูกาลนะเจ้าบ่แปลงตัวเองปิ่วใครไปซื้อน่ะ สาวบาทเจ้า อืม กิโลสาวบาท มาจ้างกิน ซื้อมาเต้าแผ่นมาเจ้าในตู้นไม่ได้กินเตือ อืม.